สวัสดีครับ FC แฟนช่องนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาสุดชาแนล เอามาพบมาพ้อกันเมื่อนี้ก็เป็น แรงของวันอังคารที่ 15 สิงหาคม 2566 นะครับ แรม 14 ค่ำเดือน 8 ปีเถาะ นะครับเอา มื้อนี้ก็เป็นมื้อโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ตาสุดก็สิพา FC ไปเบิ่ง เลขลับวงในโค้งสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้ายแล้วมัน นะครับ มื้ออื่นก็ออกแล้วเลขนะครับ มื้อแลง ฝัน <laughs> ผู้ใดสิฝัน ดีบ่ดีก็มื้อแลงนี่แหละ ฝันว่าได้หยังต่อได้หยังก็ได้ แต่ฝันว่าได้ของได้อันนั้นอันนี้ก็แสดงว่า เฮาสิมีโชคมีลาภมื้ออื่นนะครับ เลขลับวงใน ของ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2566 นะครับ เลขลับวงในงวดนี้นะครับ ทางวงในเพิ่นว่า ให้วิ่ง 6 กับ 7 นะครับบนราง วิ่ง 6 กับ 7 พะนะว่า วิ่ง 6 กับ 7 บนราง สายวิ่งสายแลนกะ จัดได้เลยนะครับจัดได้เลย สำหรับเลข ตัวเดียวนี่บ่พลาดจักงวดนะครับ บ่พลาดจักงวด แต่ตาสูเทศมานี่บ่พลาดจักงวดนะครับ เลขลับวงใน งวดนี้วิ่งบนรางวิ่ง 6 กับ 7 นะครับ สำหรับ3ตัวนี่ 3ตัวนี่มีอยู่ 4 แถวนะครับ 2ตัวล่างนี่มีอยู่ 2 แถว สำหรับ3ตัวบนนี่ 3ตัวบนนี่ สิมีอยู่063 063 076 078 075นะครับ ตาสุดสิวงไว้ก่อน วงไว้ก่อนวงไว้ก่อนนะครับ 3 ตัว 2 ตัว 2 ตัวล่าง76กับ96นะครับ2ตัวมีอยู่2แถว2ตัวล่างมีอยู่2แถวคือ76กับ96ครับ สำหรับเลขออกในงวดนี้ บ่มันสิไปออกอยู่ จังหวัดบุรีรัมย์บ่งวดนี้ นะครับ เลขสัญจรนี่คือเก่าหั่นล่ะ เลขสัญจรนี่ เข้าอยู่แต่ว่าหังบ่เข้าเต็มๆนะครับ บ่คายเข้า3ตัว เข้าแค่2ตัว เพราะว่ามันเป็นเลขสัญจรนะครับ เป็นเลขสัญจรนี่คือ มันสิไปออกเกี่ยวกับ จังหวัดนั้นๆนะครับส่วนมาก สิไปออกแบบนั้น แต่ว่า เลขความฝันนะครับเลขความฝันของ ตาสุดนี่ ตาสุดฝันนะครับ ฝันได้076นะครับ076ฝันนี่นะครับ ตาสุดฝันนี่076กับ096เลขฝันตาสุดด้วยนี่ฝันกับว่ามัน บ่ฝันคืนวันเสาร์นะครับฝัน เมื่อคืนนี่แหละ ฝันเมื่อคืนแหละบ่แม่นฝันคืนวันเสาร์ดอก ฝันว่า มีญาติ ผู้หนึ่ง ไปหานะครับ ฝันว่ามีญาติผู้หนึ่งไปหา อยู่บ้านหลังเดิมหลังเก่าของตาสุดนะครับ บ้านหลังเดิมหลังเก่านั่น บ้านเลขที่31นะครับบ้านเลขที่31บ้านหลังเก่า แต่ว่าผู้ไปหานั่น เพิ่นอายุ66 ปีนะครับ อายุ66 ปี ตาสุดก็เลยตีเป็น66แล้วก็96นะครับ ตีเป็น96นี่แหละนะครับอายุ66ปีตีเป็น96กับ66แล้วก็76นะครับตี2ตัวนี่แหละ นะครับก็ให้ FC นำไป พิจารณาเบิ่งนะครับ หามันแม่น ก็คล้ายๆกันกับเลขของ เลขลับวงในนะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ เอาเพื่อเพิ่มการเสียเวลานะครับ FC เบิ่งเลยครับ เลขลับวงใน งวดนี้นะครับ เลขลับวงในงวดนี้ เห็นบ่น้อยนี่ มือบัง ครับ โค้งสุดท้ายเนาะ FC บน063 076 078แล้วก็075นะครับ อาจจะเน้นอยู่075กับ063นะครับตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นนะครับ สำหรับรางนี่ เน้นทั้งสองตัวนี่แหละครับเอา76กับ96นี่แหละนะครับรางส่วนราง เอาทั้งสองตัวเลยนะครับ เอาสำหรับ FC ที่เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมให้กำลังใจตาสุดคือเก่านะครับ ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปดีๆอีกต่อไปนะครับ สำหรับ เดือนหน้านี่คาดว่าอาจจะได้ เล่นเลขของ พี่น้องข้างบ้านนะครับเลขของพี่น้องข้างบ้าน เลขฟังอยู่ฟังหวยเฮานี่แหละนะครับข้างฟังหวยนี่แหละคนเราฟังหวยนี่แหละ เลขของประเทศลาวนะครับ ทั้ง ผู้เพิ่นที่ ให้เพิ่นแจ้งมาแล้วนะครับว่าบ่เกินเดือนหน้านะครับเพิ่นสิให้มานะครับ คือถ้าเลขของประเทศลาวมานี่คือได้ตรงๆเลยนะครับ3ตัวตรงๆเลย2ตัวตรงๆเลยบ่ต้องได้กลับยากนะครับ คือเพิ่นได้คุยกันแล้วนะครับกับทางกองสลากเขานะครับ เอาให้ FC เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ อีกเทื่อนึง เอาแคป แคปเด้อครับแคป เอา1 2 3แคปครับ โอเค นะครับ สำหรับ FC ที่เข้ามาชมช่องของตาสุดนะครับก็ขอให้มีแตาโชคตาลาภนะครับ มื้ออื่น ให้ถืกเลข ถืกหวยถืกเบอร์ ถืกรางวัลใดรางวัลหนึ่งล่ะครับ ให้ถืกนะครับ ถึง4-5รางวัลละนะครับ เอาทางช่องกะตัวเลขก็เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับทางช่องก็มีหน้าที่นำเสนอให้ FC นำไปพิจารณาหยิบจับลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับคลิปหน้าก็ต้องสิมีเด็ดๆอีกนะครับ อาจจะมีเด็ดๆอีกเพราะว่าเดือนหน้านี่อาจจะได้ซื้อเลขต่างประเทศนะครับก็ให้ FC ติดตามไว้นะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับตาสุดก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ก็ขอให้ FC มีแต่ความสุขความเจริญ มีแต่โชคแต่ลาภหลั่งไหลเข้ามาเทเข้ามาในมื้อนี้วันนี้ด้วยเถิดขอสวัสดีครับ